5 โรคร้ายแรงทางการเงิน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Money Trick ผมเชื่อว่าเรื่องสุขภาพเป็นประเด็นสำคัญที่ทุกคนต้องใส่ใจ เพราะหากเจ็บป่วยมาเราก็ได้รับการรักษาได้ทันเวลา สุขภาพการเงินก็เช่นเดียวกัน เราต้องยิ่งหมั่นตรวจเช็คอาการ เพราะไม่แน่ว่าพฤติกรรมการใช้จ่ายและวินัยทางการเงินของเรานั้นอาจกำลังบ่งบอกถึงสัญญาณโรคร้ายแรงที่มากับนิสัยการเงินที่ไม่ดีของเรา วันนี้ The Money Trick ขอเชิญทุกท่านมาลองตรวจเช็คสุขภาพทางการเงินจากพฤติกรรมการใช้เงินของแต่ละคนกันว่าในตอนนี้คุณกำลังสุ่มเสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายแรงทางการเงินอยู่หรือเปล่า จะมีโรคอะไรบ้างนั้นเรามาชมกันเลยครับ 1. โรคความดันอยากมีสูง อาการของคนที่เป็นโรคนี้จะมีพฤติกรรมใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินฐานะของตนเอง ไม่สนว่าสิ่งของเหล่านั้นถูกหรือแพง จำเป็นต่อการดำรงชีวิตหรือไม่ ขอแค่ได้มีได้ตามกระแสตลอดอวดคนอื่น ถ่ายรูปลงโซเชียล และหากไม่หยุดพฤติกรรมเหล่านี้ อาการอาจร้ายแรงถึงขั้นลุกลามไปเป็นโรคอื่นๆได้ การรักษาเบื้องต้นสำหรับโรคนี้ง่ายๆ คือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้จ่ายเงินอย่างเร่งด่วน หันมาใส่ใจวางแผนทางการเงิน ทั้งในรายรับและรายจ่าย ไม่ซื้อสินค้าตามกระแส หักห้ามใจ เอาเงินเหล่านั้นมาเป็นเงินเก็บแทน 2. โรคภูมิคุ้มกันการเงินต่ำ ร่างกายของเราอาจมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาทำให้ภูมิคุ้มกันตกยังไง เรื่องของการเงินในกระเป๋าหรือบัญชีของเราก็เป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน หากมีสิ่งที่ล่อตาล่อใจ ชวนให้ช็อปกระจาย จนเงินหมดกระเป๋า ผ่อนสินค้า รูดบัตรเครดิต ก็เลือกจ่ายขั้นต่ำควรไป อาการเหล่านี้แหละก็จะบ่งบอกถึงภูมิคุ้มกันทางการเงินต่ำและอ่อนแอ หากทิ้งไว้นานๆก็อาจเป็นโรคร้ายแรงได้ วิธีการรักษาเบื้องต้นของโรคนี้คือ การสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงินให้แข็งแรง ไม่โอนอ่อนต่อสิ่งเร้ารอบกาย สร้างกฎการเงินอย่างเคร่งครัด จัดระเบียบทางการเงินของตัวเองให้เป็นระบบ พยายามออกนอกลู่นอกทางให้น้อยที่สุด 3. โรคทรัพย์จาง โรคยอดฮิตของใครๆหลายคน อาการของคนที่เป็นโรคทรัพย์จางคือ เผลอใช้จ่ายมากกว่ารายรับในบางช่วงบางเวลา บางเดือน หรือขัดสนการเงินตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไป หรือง่ายๆก็คือ ต้นเดือนกินหรู สิ้นเดือนกินมาม่า และจะกลับมาหายใจได้อีกครั้ง ก็หลังจากที่เงินเดือนออกไปแล้ว และก็จะวนลูปมาแบบนี้อีกซ้ำๆไปเรื่อยๆ วิธีการรักษาเบื้องต้นของคนที่มีอาการแบบนี้คือ ต้องหักดิบกับตัวเอง เมื่อเงินเดือนเข้ามาปุ๊บ ให้รีบหักออม หรือหักไว้สำหรับออมฉุกเฉินทันที แล้วค่อยมาดูต่อว่าในเดือนนี้เหลือเงินเท่าไหร่ ก็ค่อยมาวางแผนบริหารรายจ่ายกันต่อไป 4. โรคออมเงินล้มเหลวเฉียบพลัน อาการของคนที่เป็นโรคออมเงินล้มเหลวเฉียบพลันนั้นคือ คนที่ดูว่าท่าดี แต่สุดท้ายก็ทีเหลว มีความตั้งใจจะออมเงิน ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเงิน แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ผัดวันประกันพรุ่ง เลื่อนออมเงินไปในปีถัดไปอยู่เรื่อยๆ หาข้ออ้างสารพัดต่างๆ มาสนับสนุนเหตุผลที่จะไม่ออมเงิน วิธีการรักษาเบื้องต้น โรคนี้ขึ้นอยู่กับตัวเองล้วนๆ โดยต้องเริ่มจากการปรับทัศนคติของตัวเอง ให้ความสำคัญกับการออม อย่ามองว่าต้องรอมีเงินเยอะๆถึงจะออม เพราะกว่าที่เราจะมีเงินเยอะๆนั้น ก็เริ่มจากการออมเงินทีละเล็กทีละน้อยก่อนเช่นกัน 5. โรคมะเร็งหนี้ระยะสุดท้าย โรคนี้ถือเป็นโรคที่ร้ายแรงที่สุดทางการเงิน อาการของคนที่เป็นโรคนี้คือ คนที่มีหนี้สินท่วมหัว ไม่ว่าจะหนี้บัตรเครดิต หรือกู้หนี้ยืมสินคนอื่นมาหมุนเวียนใช้จ่ายในแต่ละเดือน จนกลายเป็นว่ามีหนี้สินเยอะเกินกว่ารายรับจนจัดการไม่ไหว และหนักถึงขั้นมีการค้างชำระหนี้ ทำให้เครดิตทางการเงินเสีย หากใครมีอาการเหล่านี้ต้องรีบรักษาโดยด่วน วิธีการรักษาเบื้องต้น ของโรคมะเร็งหนี้ให้หายเป็นปลิดทิ้งก็คือ จำกัดการใช้จ่ายให้ได้มากที่สุด หากมีบัตรเครดิตที่มีวงเงินมากกว่าเงินเดือนของตนเอง ให้ใช้จ่ายไม่เกิน 25% ของวงเงินที่มี และเมื่อถึงเวลาครบกำหนดชำระ ให้จ่ายเป็นจำนวนไม่จ่ายขั้นต่ำ แบ่งเงินให้เป็นสัดส่วน เพื่อป้องกันการไปหยิบยืมคนอื่นมาหมุนใช้จ่ายด้วย หากใครที่เช็คอาการเหล่านี้แล้วพบว่าตนเองมีโรคร้ายทางการเงินอยู่ ต้องรีบรักษาให้หายโดยด่วนก่อนสิ้นปี อย่าให้ลุกลามร้ายแรงจนถึงกระเป๋าเงินและบัญชีของเราโดยเด็ดขาด สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้ช่อง The Money Trick ด้วยนะครับ สวัสดีครับ